ครูและบุคลากรโรงเรียนอนุบาลสุรัสวดีในอำเภอเมืองขอนแก่นกว่า ห้าสิบ คนยังมากันตามปกติ เพื่อที่จะสอนออนไลน์รวมถึงมอบใบงานผู้ปกครองให้เด็กๆได้ทำส่งนะคะ คุณครูบอกว่าถึงแม้จะเป็นการเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องมาทำงานตามปกติ มีบางชั้นเรียนที่ต้องเพิ่มเวลาสอน เช่นต้องสอนในช่วง หกโมงเย็นหลังจากที่ผู้ปกครองเลิกงานเพื่อให้ช่วยทบทวนความรู้ให้กับเด็กๆ และโรงเรียนเอกชนยังต้องจ่ายเงินเดือนให้กับบุคลากรตามเดิม ไม่ได้ปรับลดแต่อย่างใดค่ะ
ภาระค่าใช้จ่ายของครูปอคือมีทั้งงวดรถมอไซค์มีทั้งบ้านนะคะแล้วต้องให้คุณพ่อคุณแม่อีก คือภาระไม่ได้ลดลงเลย แต่ว่าเราก็จะมีส่วนค่าครองชีพที่เราได้ ได้จากทางโรงเรียนเป็นรายได้เสริมอะค่ะ เช่น ค่าสอนพิเศษ ค่าสอนอ่าค่ายอะคาเดมี่แบบนี้ค่ะ คือจะไม่มีเข้ามาเลย เราจะได้แค่ส่วนของเงินเดือน แต่ว่าภาระเราอยู่สูงแบบนี้ แต่เงินของเราลดลง
ตัวแทนสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดขอนแก่นได้ประชุมหารือแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงพิจารณาการชดเชยให้ผู้ปกครองในส่วนค่าอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะงบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่นการจัดค่ายทัศนศึกษาที่ไม่สามารถจัดการศึกษาดูงานได้ ส่วนนี้จะคืนให้กับผู้ปกครอง ส่วนการปรับลดค่าธรรมเนียมหรือค่าเทอม ยอมรับว่าทำได้ยาก เพราะโรงเรียนยังมีภาระเป็นเงินเดือนให้กับบุคลากรเต็มร้อยค่ะ
คือเราก็ไม่อยากให้เป็นภาระกับรัฐบาลมากนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการผันงบประมาณ หมายถึงว่างบประมาณที่ปกติแล้วเนี่ย โรงเรียนเอกชนได้รับอุดหนุนจากรัฐบาลนะคะ ก็แทนที่อย่างเช่นว่า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะคือแทนที่จะต้องเราไม่ได้ใช้อะเพราะนักเรียนไม่ได้ไม่สามารถที่จะไป ค่ายจัดค่ายหรือจัดอะไรต่างๆได้ ผันงบประมาณตรงนี้ไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะไรแบบนี้
นายกันตรีเนื่องศรีรองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าสมาคมโรงเรียนเอกชนได้ยื่นข้อเรียกร้องให้ลดส่งเงินสมทบที่ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจะต้องจ่ายจากร้อยละสามเหลือร้อยละหนึ่งโดยการแก้ไขพระราชบัญญัติแบบเฉพาะกิจรวมถึงการชะลอหรือพักชำระหนี้ให้กับโรงเรียนเอกชนที่กู้เงินผ่านกองทุนของศึกษาธิการ จังหวัดขอนแก่นมีโรงเรียนเอกชน หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่งนะคะและผลการสอบถามไปยังสถานศึกษา เก้าสิบ แห่ง พบว่ามียอดค้างชำระค่าเทอมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ยี่สิบสาม ส่วนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค้างค่าเทอมร้อยละ ห้าสิบเจ็ด และพบว่ายอดเด็กนักเรียนลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ผู้ปกครองจึงย้ายโรงเรียนเพื่อลดค่าใช้จ่ายค่ะ